สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนองานวัสดุเรื่องสายอินเทอร์เน็ต ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับสายอินเทอร์เน็ตกันก่อนเลยครับ สายอินเทอร์เน็ตหรือสายแลน สายแลนมีคำย่อมาจาก Local Area Network เป็นสายที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เช่น บ้าน มหาลัย และสำนักงานอื่น ๆ เมื่อเรารู้จักกับสายแลนกันไปแล้ว เรามาดูประเภทการทำงานของสายแลน สายแลนโดยทั่วไปจะมีคู่สาย คู่บิด ใยนำแก้ว และในปัจจุบันสายแลนได้รับความนิยมสูงสุดคือ ใยนำแก้ว เพราะมีความเร็วในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสูง และประสิทธิภาพในการใช้งานสูงกว่าคู่สายและคู่บิด สายโคเอ็กเชียล สายโคเอ็กเชียลมีตัวนำภายในซึ่งไหลมารวมกันตรงกลางของสายเคเบิล ตัวนำนี้จะถูกล้อมรอบด้วยชั้นของฉนวน ซึ่งล้อมรอบด้วยเกาะตัวนำอื่น ๆ ทำให้สายเคเบิลชนิดนี้ทนต่อการรบกวนของสัญญาณภายนอกได้ดี สายแลน สายแลนมีทั้งหมด แปด ประเภท ได้แก่ สายแลนแคทหนึ่ง เป็นสายคู่บิด ไม่มีโครงสร้างฉนวนหุ้ม และสื่อสารได้เพียงครั้งเดียว ส่วนสายแลนแคทสอง เหมือนสายแลนแคทหนึ่งทุกประการ แต่มีความถี่สูงสุดถึง สี่ เมกะบิต ส่วนสายแลนแคทสาม สายแลนแคทสาม เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสายสถานี เป็นสายที่รู้จักกันน้อย เป็นสายที่ไม่มีฉนวนหุ้ม ใช้ในการสมาคมอุตสาหกรรมและโทรคมนาคม ส่วนสายแลนแคทสี่ ประกอบด้วยทองแดง มีความถี่สูงสุดถึง ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ ส่วนสายแลนแคทห้า ประกอบด้วยโครงสร้างของอินเทอร์เน็ตใช้ส่งสัญญาณหรือการบริการทั่วไป และสายแลนแคทหก หลักการทำงานเหมือนกับสายแลนแคทสามและสายแลนแคทห้า แต่มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นของสัญญาณ สายแลนแคทเจ็ด หรือสายเคเบิลมาตรฐาน ใช้สำหรับเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ สามารถย้อนกลับเข้าได้ และสายแลนแคทแปด หรือสายเคเบิลประเภทที่ แปด สายอีเทอร์เน็ต ซึ่งแตกต่างมาจากสายแลน มีความถี่สูงสุด สอง กิกะเฮิรตซ์ หรือ สองพัน เมกะเฮิรตซ์ สายยูทีพี เป็นสายคู่ ไม่มีฉนวนหุ้ม สายเคเบิลชนิดนี้มักถูกเรียกว่าสายอีเทอร์เน็ต ทิกเน็ต เป็นสายเคเบิลชนิดแรกในข่าย อาร์ จี แปด ปลายสายทั้งสองด้านของบัสจะต้องสิ้นสุดกับตัวต้านทาน ห้าสิบ โอห์ม ไม่งั้นเครือข่ายอาจจะล้มเหลว ส่วนสายทินเน็ต เป็นสายเคเบิลที่มีความยืดหยุ่นมาก ทินเน็ตสามารถใช้งานได้ง่ายกว่า อาร์ จี แปด สามารถเชื่อมต่อได้สูงสุด สามสิบ เครื่อง และสายเคเบิลยาวได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมตร สายไฟเบอร์ออปติกหรือใยนำแก้วแสง สามารถแพร่กระจายความยาวคลื่นได้ดีที่สุด ส่งข้อมูลได้มากที่สุดถึง สิบ กิกะบิต ระยะทางในการส่งก็เพิ่มขึ้น มากกว่า หกสิบ กิโลเมตร จึงทำให้สายใยนำแก้วหรือสายไฟเบอร์ออปติกเป็นที่นิยมและมีราคาสูงทางการตลาดครับ